องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเมืองอ่างทองได้ร่วมกันประสานงานโดยทางกองสาธารณสุขทั้งของอบจ.และกองสาธารณสุขของเทศบาลเมืองอ่างทองได้มีการสำรวจและก็ได้มีการแจ้งกันว่าทางเทศบาลเมืองอ่างทองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะต้องนำกายอุปกรณ์อาทิเช่นรถเข็นไม้ค้ำยันเบาะที่นอนลมเป็นต้นนะครับเอามาให้กับพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองโดยเฉพาะพี่น้องในชุมชนบางแก้วซึ่งได้มีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นอนลมหรือแม้แต่กระทั่งเตียงฟาวเวอร์ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองก็ได้จัดสรรมาให้กับพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองตามที่มีความประสงค์และมีความต้องการขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองได้จัดสรรมาให้นะครับ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่าน ขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน
ยกทั้งหลาย ให้รวยๆกันทุกคนเลย
ครับขอบคุณครับ
ไหนๆก็ เห็นนะลูก ห้าลูกห้า ให้รวยๆกันลูก คนทุกคนที่
ความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าค่ำนี้ไม่มีหมู่ดาว ประกายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้าย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองโดยท่านนายกสุรเชษฐ์ นิ่มกุลนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านนายอำเภอนะครับลงพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองในการมอบกายอุปกรณ์นะครับร่วมกับท่านนายกเตือนใจทรงใจนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็มาที่ในส่วนของตำบลจำปาหล่อจะมามอบนะครับบ้านที่เราได้ซ่อมแซมไว้เรื่องของห้องน้ำให้กับผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับท่านนายอำเภอเมืองอ่างทองครับท่านนายอำเภอไพบูลย์สุภบุญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอไพบูลย์สุภบุญครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลจำปาหล่อนะครับท่านนายกศิวกรนะครับท่านสจ.ประพิมพ์นะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านผู้ในการ โรงเรียนโยธินบูรณะอ่างทองนะครับท่านกำนันนะครับพี่น้องอสมรพสตนะครับลงพื้นที่นะครับ ร่วมกับน้องๆอาสายุกชาติด้วยนะครับก็วันนี้มาหนึ่งพื้นที่ครับในเขตเทศบาลเมืองนะครับวันนี้ ได้ทำกิจกรรมอะไรไปบ้างแล้วครับท่านนายอำเภอครับ
ครับวันนี้นะฮะ ก็วันนี้ท่านนายกก็ได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองคนใหม่นะฮะมาเยี่ยมพื้นที่นะฮะก็เป็นโครงการของงบประมาณกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์นะฮะรถเข็นคนพิการนะครับแล้วก็รวมทั้ง ถุงยังชีพ ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับกับคุณลุงศรีนวลนะเกษางามนะครับซึ่งบ้านก็ชำรุดนะครับก็ได้ซ่อมห้องน้ำพร้อมกับหลังคาและก็ฝาบ้านครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะให้การสนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองครับ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทอง จะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราว